ซูมกันชัดๆ ดีเจบุ๊คโกะ 15 ปีผ่านไป จากเคยอ้วนตอนนี้หุ่นสวยเป๊ะปังมากสำหรับดีเจบุ๊คโกะดารานักแสดงพิธีกรอารมณ์ดี ที่อดีตเคยอ้วนมาตั้งแต่เด็ก แต่โป๊โกะนั้นก็ได้ใส่ใจดูแลตัวเอง จนผ่านไปได้ 15 ปีแล้ว ล่าสุดดีเจโปโกได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นคลิปภาพเมื่อ 15 ปี พร้อมได้ระบุว่า 15 ปี ฉันคิดถึงเธอ ไม่เคยอายอดีตที่ผ่านมาเลยแม้แต่นิดเดียว ขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กอ้วนๆ หน้าตาธรรมดาคนหนึ่ง ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง เก็บเงินใช้หนี้ให้แม่ เพราะผู้มีพระคุณทุกท่าน ถึงวันนี้จะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปเยอะ แต่ยังยืนยันว่าโปโกะหรือน้องลูกโป่งคนนี้ยังเหมือนเดิม และจะพัฒนาความสามารถต่อไปเรื่อยๆ เพราะโปโกะไม่ใช่คนเก่ง แต่โปโกะไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง พร้อมได้ติดแฮชแท็กทิ้งท้ายก่อนสิ้นปีแบมบีจะมีซิกแพค หลังจากที่โปโกะได้โพสต์ออกไปนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ว่า สุดยอดครับพี่ เอาจริงๆ ชอบตัวโปโกะอยู่แล้ว จะแบบไหนก็ชอบ ใดๆคือตอนนี้ น้องแซ่บมาก สุดมากจ้า เธอคือที่สุด ฉันติดตามผลงานเธอมาตลอด ออกกำลังกายตามเธออีก หลังจากท้อถอย รักเธอ โปโกะเป็น number one ในใจเสมอ เก่งมาก เธอมันปังมาก